ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นฉบับพาเด็กน้อยไปดูสัตว์นะเด็กน้อยก็คือลูกชายสุดที่รักพอไปถึงปุ๊บก็ลูกชายก็เล่นทรายก่อนเลย
ไปดูกระต่ายก่อนไหม
ไปดูกระต่ายไปที่เอา ปัดมือเอาปัดมือที่
อันนี้ถ่ายทำไม
ถ่ายทำไมใช่ไหม ก็จะรีวิวว่าแว่นตากันแดดสวยนะ
ไม่รู้
แบรนด์ Diwa ด้วย ถ้าทุกคนอยากได้สวยๆแบบเนี้ยก็ไปจัดได้ที่ไหน
แฟชั่นไอแลนด์ชั้นหนึ่งหน้ามูจิ
ชั้นหนึ่ง
มันก็จะมีอาหารสัตว์ขาย มีหมดอ่ะ
มีทั้งผักบุ้งแล้วก็แครอทอ่ะก็คือนั่นแหละกลางๆ
มีเต่ามีกระต่ายมีแพะมีน้องแมวด้วยนะ
เหมือนจำได้ว่ากระปุกละ20มั้งถ้วยละ20
เออประมาณนั้น
อ่ะ
เออก็ไม่รู้ลูกร้องแล้วต้องไปเอาไหม ต้องเอาแหละ
จริงๆจำได้ว่าโซนเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีเต่าแล้วก็กระต่ายด้วยอาหารได้เลย
ไม่แต่เหมือนเต่ามันไปอยู่โซนอื่นกระต่ายมี
งั้นก็ทุกคนก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันตรงไหนอยู่ตรงไหนนะ
อืม
เอาไปให้พี่เป็ดไปลูกไป พอออกจากคอกของพวกเป็ดเมื่อกี้ก็จะมีอีกคอกหนึ่งเป็นคอกใหญ่
แพะแกะ
แพะแกะ แพะแกะนี่เข้ามาปุ๊บก็จะมีพนักงานต้อนรับแน่นแน่
แม่
เรายังไม่ได้ให้เนาะ
ยังไม่ได้ให้ยังไม่ได้ให้
เราเดินเข้าไปที่ข้างในเนี่ยก็จะเป็นบ้านแมวนี่เต่าอยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหม เราก็เข้าไปที่โซนแมวก่อน
เออแต่ว่าโซนแมวเขาอาจจะ เหมือนมีแมวป่วยด้วย
จริงๆอ่ะอยากให้ที่เนี่ยปรับปรุงเรื่องนี้เนาะ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นไปอ่ะมีลูกแมวป่วยแล้วน่าสงสารมาก
เดือนกว่าๆเองแล้วป่วย
เหมือน
เหมือนแบบว่ามีลูกค้าแหละจับจับจับไปจับมาเขาก็ไปเลียมือแล้วก็ป่วย
ใช่
ขี้แตกเลย
เหมือนติดเชื้อในลำไส้อะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็
อืม
ไม่ได้รับการรักษาอย่างดีเท่าไหร่อ่ะก็คือ
ดูแลเท่าไหร่
ตามมีตามเกิดก็คือให้นอนอยู่ในตรงเนี้ยคือถ้าเกิด คนแบบ
ล้างมือไหม
ไม่มีคนล้างมือใช่ถ้าเกิดคนสงสารอยากเข้าไปจับเขาก็ไม่ได้ห้ามนะก็คืออยากให้
เออ เออมันต้องจริงๆมันอาจจะต้องล้างมือล้างเท้าก่อนว่าไปปะ
ใช่แล้วออกมาก็เป็นไฮไลท์และน่าจะเป็นไฮไลท์ของนี้เนาะให้อาหารแพะกับแกะแต่ว่าลูกชายก็กลัวนี่เสียงดังกรีดกราดวิดวาย
นี่ออกมาแล้ว ใช่ นี่ใช่ อีแม่ต้องอุ้มด้วยให้ด้วย
<laughs>
ไว้จับเลย
เอ้ bye bye
บ๊ายบายพี่แพ้ก่อน
bye bye ครับ เราก็อาจจะมีครั้งที่ 3 ก็คือจริง ๆ โดยรวมก็ดีแหละ ก็คงพาลูกไปดูสัตว์อีกนั่แหละ
มันเป็นมินิซูที่ใกล้เมือง
อืม
แล้วก็เดินทางง่ายมีที่จอดรถเยอะ
เออเดินทาง ใช่
มีกิจกรรมเยอะ
ใช่
น้องโอเคไหม
อ่ะโอเคไหมลูก
ไหนรีวิวสิ
อ่ะ bye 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 ก่อน bye bye ตรงนู้น
bye กล้องก่อน
bye bye
บ๊ายบายกล้องก่อนเลย
bye bye กล้องแล้ว bye bye กล้องหน่อย bye กล้องโอเค